โค้ชด่วนแจงเหตุวอลเลย์บอลหญิงไทย ไร้นุศรา ลุยเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้ว หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งไทยอันดับที่ สิบสาม ของโลก จบอันดับ สี่ ของกลุ่ม ซี ด้วยผลงานชนะ สี่ แพ้ สาม มี สิบเอ็ด คะแนน ยังไม่ตีตั๋วไปลุยโอลิมปิก ต้องรอลุ้นโควต้าจากการทำอันดับโลกในปีหน้าต่อไป ด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทย กล่าวว่าการจบอันดับ สี่ คัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมาย ผลงานโดยรวมน่าพอใจ เพราะคู่แข่งเองก็มีการพัฒนาขึ้นมาก และมีการเตรียมตัวมาแข่งขันที่ดีไม่แพ้กัน ส่วนเป้าหมายในเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ที่จีน ขอมีเหรียญติดมือก่อน หลังเคยได้เหรียญทองแดงในปี สองพันสิบสี่ และเหรียญเงินในปี สองพันสิบแปด โค้ชด่วนพูดถึงเป้าหมายของวอลเลย์บอลหญิงไทยในเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ว่า เราก็ต้องรักษามาตรฐานเดิมให้ได้ เป้าหมายเราก็คงต้องติดเหรียญก่อนนะครับ ส่วนจะมากกว่านี้หรือไปถึงไหน ก็ต้องว่ากันตามสภาพร่างกายกันอีกที ขออนุญาตให้เราต้องรักษามาตรฐานของเราไว้ให้ได้ก่อนครับ ส่วนเรื่องที่วอลเลย์บอลหญิงไทยชุดเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ไม่มีชื่อของนุศราต้อมคำ ยอดมือเซฟประสบการณ์สูงที่ไปช่วยทีมลุยศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ โค้ชด่วนชี้แจงว่า จริงๆแล้วซาร่าเขาจะไปช่วย qualify โอลิมปิกไม่ได้ด้วยนะครับ คือเขาต้องเดินทางแล้ว กลับไปเล่นลีกอาชีพที่สหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ หก ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม แต่ทีนี้เขายอมเสียสละเวลาเพื่อมาช่วยเรา รวมถึงการเล่นอาชีพที่สหรัฐของเขา มันได้มีการเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องให้เกียรติกับความเป็นมืออาชีพของนักกีฬาด้วยครับ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยจะแข่งขันเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ที่จีน ระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ รอบแรกอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับไชนีสไทเป และมองโกเลีย